สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูง่ายๆอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำแตงโมอ่อนผัดไข่ค่ะเพื่อนๆค่ะอ่าก่อนอื่นนะคะอ่า สับกระเทียมสักสองช้อนโต๊ะนะคะ ก็ประมาณสัก สามสี่กลีบนะคะ เป็นกระเทียมจีนค่ะ สับแหลกได้ที่นะคะ เราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำเมนูแบบประหยัดต้นทุนไม่ถึงร้อยบาทอ่า กินได้ทั้งครอบครัวค่ะเพื่อนๆ เสร็จสับเรียบร้อยเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ ต่อมานะคะ ก็เป็นเจ้าแตงโมอ่อนค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้แตงโมอ่อนประมาณสัก ห้าหก ลูกนะคะ เราปอกเปลือกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็หั่นบางๆค่ะ พี่กาญจน์จะสาธิตให้ดูสักสองลูกนะคะ ซอยบางๆแบบนี้นะ รสชาติก็จะเหมือนแฟงผัดไข่นะคะเพื่อนๆแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ นี่ได้แล้วค่ะเนี่ยประมาณนี้นะคะ บางๆประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะสำหรับที่จะผัดแตงโมอ่อนผัดไข่ของเราว่ามีอะไรบ้าง พี่กาญจน์ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะอ่าเมนูไม่ถึงร้อยบาทของเราก็มาแล้วค่ะ แตงโมอ่อนนะคะ ห้าหก ลูกค่ะ ซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ กระเทียมสับนะคะอ่าสองช้อนโต๊ะค่ะ ไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้นะคะอ่าห้าฟองค่ะ ลดจากลดต้นทุนก็ลดจำนวนได้นะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ตัด ด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาค่ะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบสำหรับที่จะผัดแตงโมอ่อนผัดไข่ของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าลำดับต่อไปนะคะ เราก็จัดการค่ะ เจียวไข่ก่อน ตีไข่ให้แตกฟองนะคะอ่า เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปสักนิดนึง ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นกระทะเทฟลอนค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็ใส่ไข่ลงไปเจียวก่อนค่ะ เราไม่ต้องเจียวให้เขาฟูนะคะ เอาแค่พอสุกพอ พอเราเจียว สุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนค่ะ ลักษณะก็จะประมาณนิ่มๆประมาณนี้ เราก็ใช้กระทะใบเดิมค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมสับของเราลงผัดค่ะ ผัดกระเทียมสับของเราให้สุกหอมนะคะอพอเหลืองได้ที่นะคะ เราก็ใส่แตงโมอ่อนที่เราหั่นไว้เมื่อครู่ลงผัดต่อได้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ห้าหกลูกก็กินได้ทั้งบ้านเลยนะเนี่ย โห เจอกับกระเทียมนี่หอมฉุยเลย เสร็จแล้วเราก็ปรุงด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ตัดรสนิดนึง อ่า แล้วก็ใส่ผงปรุงรสหมูลงไปหน่อยนึง อ่า ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ใส่ ไม่ต้องใส่นะคะ อ่า เสร็จแล้วก็เราก็ผัดให้เครื่องปรุงคลุกเคล้าเข้ากันค่ะ ชิมรสดูเอารสที่เราชอบ เมื่อถูกใจได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่เจียวลงไปผัดต่อได้เลยค่ะ เราก็เอาตะหลิวนะคะ หรือทัพพีก็ได้ ไม้พายไม้ก็ได้แล้วแต่ที่จะมีนะคะ สับไข่เจียวของเราให้แตกตัวค่ะ โอ้ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ โอ้โห เพียงเท่านี้เราก็ได้แตงโมอ่อนผัดไข่ที่น่าทานเสร็จสมบูรณ์ค่ะเพื่อนๆ อ่า จะช้าอยู่ใหญ่ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ บอกแล้วว่าเมนูนี้ทานได้ทั้งครอบครัวเต็มกระทะเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วแถมประหยัดด้วยนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ แตงโมอ่อนผัดไข่ของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ